ก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบคุณทางองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน หรือที่เรียกว่าอปท.ที่ได้กรุณาจัดทำโครงการดีๆขึ้นมา แล้วก็เลือกพื้นที่ราชบุรีเป็นหนึ่งใน 3 จังหวัดโครงการที่มีการปั่นทางไกลตามรอยอารยธรรมทวารวดี ต้องขอขอบคุณนะครับ เพราะว่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว เชิงสุขภาพ แล้วก็เรียนรู้อารยธรรมโบราณด้วยนะครับ
ความเป็น กลุ่มจังหวัด ภาคกลางตอนล่างหนึ่งเนี่ยความสำคัญก็คือการที่เราจะเน้นการพัฒนาทุกอย่างเลย เพื่อให้มีความก้าวหน้าเจริญเติบโตขึ้นโดยใช้ความเชื่อมโยงนะครับ ทางประวัติศาสตร์ ซึ่งก็คืออารยธรรมทวารวดี เพราะนั้นเราเชิญชวนอย่างยิ่งเลยว่าท่านจะไปยังจุดกำเนิดต้นกำเนิดของอารยธรรมทวารวดี ก็คือเมืองโบราณอู่ทองนะครับ
จังหวัด กาญจนบุรีเนี่ยมีศักยภาพทั้งทางด้านแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ แล้วก็มีศักยภาพทางด้านการท่องเที่ยวเชิงกีฬานะครับหรือว่า sport tourism นะครับขอเชิญชวนนักปั่นทุกท่านนะครับ มาเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับซึ่ง ทั้งภาคท่องเที่ยวภาคประชาชนเนี่ยก็จะเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับรองรับการท่องเที่ยวของทุกท่านครับ
โครงการนี้เนี่ยอปทเราตั้งใจโดยเราต้องขอขอบคุณทางกลุ่มจังหวัด พ่อแม่พี่น้องที่มีญาติสมัครนะท่านมั่นใจว่าโครงการนี้ปลอดภัยแน่นอน ประเด็นแรกคือใครจะมาขี่ใครจะมาร่วมงานเนี่ยจะต้องฉีดวัคซีนอย่างน้อย 2 เข็ม 2 นักปั่นจะต้องมาตรวจ ATK ก่อน เรียกว่าขอให้สัญญากับพี่น้องชาวราชบุรีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีว่าอปทเราตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่เพื่อประสานส่งเสริมและสนับสนุนให้เกิดการกระจายรายได้ การท่องเที่ยวที่สู่ชุมชน
มาปั่นจักรยานกันในโครงการปั่นวิถีใหม่ตามรอยทวารวด
อย่าลืมนะคะ
ี
มาเจอหวานๆที่ stage 2ค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนให้เพื่อนๆทุกคนนะครับมาร่วมกิจกรรมกับเรานะครับ
แล้วเจอกัน